ผลที่จะบังเกิดจากการโอนบุญเบิกบุญ ทำให้เทวดาที่ได้รับบุญแล้วท่านจะมีฤทธิ์เพิ่มขึ้นสามารถช่วยเหลือผู้ส่งบุญให้ได้รับความสำเร็จ เทวดาที่รักษาเคหสถานบ้านช่องบางหลังก็แสดงฤทธิ์แทนเจ้าของบ้านเปิดปิดทีวีวิทยุและไฟฟ้าในบ้านได้เอง ทำให้พวกโจรขโมยไม่กล้าเข้าไปยกเขาเพราะเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน ทั้งที่ความจริงไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย เทวดาสามารถป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้บ้านป้องกันภัยอันตรายจากพายุต้นไม้โค่นล้มทับบ้าน บ้านไหนถูกไฟไหม้แสดงว่าเทวดาไม่รักษาเพราะเจ้าของบ้านมีบาปกรรมและไม่เคยส่งบุญให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวร ที่บ้านข้าพเจ้าก็มีเหตุแปลกๆขึ้นบ่อยๆพัดลมเปิดเองไฟฟ้าปิดเองถ้าทำอะไรไม่เหมาะสมจะมีสิ่งตักเตือนเกิดขึ้น ทำให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดจองเวรแล้วกลับมาเป็นเทวดาปกปักรักษาตัวเรา ทำให้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์สัตว์ทั้งหลายไปทางไหนก็มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น การเดินทางไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ธุรกิจการค้าหน้าที่การงานจะราบรื่นจะพบช่องทางทำมาหากินที่แจ้งชัดถ้าตกงานก็ได้งานทำถ้าเจ้านายเกลียดก็จะรักชอบมากขึ้น ร้านอาหารร้านขายของจะมีแขกเข้าร้านมากกว่าเดิม และอย่าลืมถ้ามีคนมาอุดหนุนให้อุทิศฐานบุญแก่เทวดาที่รักษาลูกค้าที่มาอุดหนุนทันที ต่อมาเทวดาก็จะดลใจให้ลูกค้ากลับมาหาเราอีก จะหลับก็ง่ายจะนอนก็สบายไม่ต้องใช้ยานอนหลับไม่ต้องสะดุ้งผวาตกใจแม้ฝันก็ฝันดี สุขภาพก็จะแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวน ครอบครัวจะอยู่กันอย่างอบอุ่น มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกัน เพื่อนบ้านที่เขม่นชิงชังเป็นเกาเหลาต่อกันก็หันกลับมาเป็นมิตรรักใคร่ใยดีให้ความเกรงใจซึ่งกันและกัน ดังที่ข้าพเจ้าเล่ามาเป็นแค่อย่างผิวๆย่อๆเท่านั้นรายละเอียดประสบการณ์ของผู้ที่ได้ปฏิบัติตาม แล้วได้ผลอย่างสุดจะบรรยายก็ยังมีอีกมากในแต่ละวันขอให้ท่านขยันในการเบิกบุญให้ทีๆอยู่บ่อยๆท่านยิ่งให้ท่านก็จะได้ผลอย่างคาดไม่ถึงทั้งบุญก็ได้เพิ่มขึ้นทวีคูณ อีกทั้งยังเป็นการเจริญเมตตาอยู่ในตัว ถ้าท่านเป็นนักศีลนักบุญด้วยแล้วยิ่งจะได้เห็นผลเร็วอย่างมาก คนจะเลิกทำบาปมาแสดงบุญก็เพราะได้ฟังธรรม คนจะสนใจทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา และก็ได้ฟังธรรมคนจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ก็เพราะฟังธรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าธรรมทานคือการให้ธรรมเหนือกว่าการให้สิ่งอื่นทั้งหมด แม้ถวายทานในพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็ยังไม่เหนือกว่าการให้ธรรมทานได้ สรุปประโยชน์ของบุญ 1. ใครจะมาแย่งไปไม่ได้ 2. ติดตามตนไปทุกฝีก้าว 3. ละร่างนี้ไปแล้วยังสามารถติดตามไปในที่ที่ตนเกิดได้ 4. ไม่ทั่วไปแก่คนอื่นใครทำก็ใครได้ 5. โจรลักไปไม่ได้ การทำบุญเหมือนนำน้ำสะอาดมาล้างราชชำระอกุศลจิตสกาวขาวผ่องไม่หมองมนเป็นบุญล้นควรทำเช้าค่ำเอ่ย จะทำดีแต่ละทีนี้แสนยากต้องลำบากขืนเข็นเช่นขึ้นเขาแต่ทางผิดกิจชั่วชอบมัวเมา เหมือนลงเขาชะโงกง้ำคะมั่มเอง การทำบุญให้ทานจะมีผลมากมีอานิสงส์ไพศาลถ้าประกอบด้วย6ประการ คือ 1. ก่อนให้มีใจผ่องใสชื่นบาน 2. เมื่อกำลังให้จิตใจก็ผ่องใส 3. เมื่อให้แล้วก็มีความยินดีไม่เสียดาย 4. ผู้รับเป็นผู้ปราศจากราคะหรือกำลังปฏิบัติเพื่อละราคะ 5. ผู้รับเป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือกำลังปฏิบัติเพื่อละโทสะ 6. เป็นผู้ปราศจากโมหะหรือกำลังปฏิบัติเพื่อละโมหะ บุญกุศลที่เกิดจากธรรมทานนี้ข้าพเจ้าขอมอบแด่เทวดาที่รักษาท่านผู้ฟังทุกท่าน เมื่อเทวดาได้รับบุญนี้แล้วจงมีความสุขความเจริญมีฤทธิ์อำนาจจงช่วยเหลือท่านผู้ฟังให้ประสบความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ